สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาเจอกับครูจอยอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมีนิทานสนุกๆ มาเล่าให้เด็กๆฟังด้วยนะคะ เด็กๆต้องตั้งใจฟังนะคะ เพราะว่าหลังจากที่คุณครูเล่านิทานให้เด็กๆฟังแล้ว คุณครูจะมีคำถามถามเด็กๆด้วยนะคะ พร้อมที่จะไปฟังนิทานกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะ วรรณกรรมสำหรับเด็ก ชาวนาของไทย รองศาสตราจารย์เกริกยุ่นพันธ์ เขียนเรื่องและวาดภาพ ชาวนาทำนา ตกกล้าหน้าฝน ท่วนทั่วทุกคน หน้าฝนไถนา ชาวนาทำหุ่น ทำหุ่นไล่กา เพื่อไล่หนูนา ไม่มากัดข้าว ชาวนาขยัน ตื่นกันแต่เช้า เพื่อไปปลูกข้าว ให้เราได้กิน พอถึงหน้าหนาว เกี่ยวข้าวหมดสิ้น ใช้เคียวเคยชิน ทรัพย์สินพอกพูน หน้าแล้งสุขสันต์ สงกรานต์ทำบุญ ครอบครัวอบอุ่น ทำบุญสุขใจ ชาวนาอารี ใจดีแจ่มใส เลี้ยงควายเอาไว้ เพื่อใช้ไถนา เพื่อนบ้านเป็นมิตร สนิทหนักหนา ช่วยเหลือกันมา เวลาเป็นใจ ชาวนามีสุข ไม่ทุกข์อะไร ชีวิตไทยไทย แจ่มใสทุกคน ชีวิตแบบไทย สุขใจทุกคน ชีวิตสุขล้น ทุกคนสุขใจ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ นิทานก็จบลงไปแล้วนะคะ คุณครูมีคำถามที่จะถามเด็กๆด้วยนะคะ คำถามแรกนะคะ ชาวนาจะทำนาในหน้าไหนคะเด็กๆ ข้อหนึ่ง หน้าฝน ข้อสอง หน้าแล้ง คำตอบก็คือหน้าฝนค่ะเด็กๆ ตอบข้อต่อไปเลยค่ะ ชาวนานิยมทำอะไรไว้ไม่ให้หนูมากัดกินต้นข้าวคะ ข้อหนึ่ง หุ่นไล่กา ข้อที่สอง ตุ๊กตาหมี คำตอบก็คือหุ่นไล่กาค่ะ ข้อต่อไปเลยค่ะ ชาวนาใช้สัตว์อะไรในการไถนาคะเด็กๆ ข้อที่หนึ่ง ม้า ข้อที่สอง ควาย คำตอบก็คือควายค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ อุปกรณ์ที่ชาวนาใช้ในการเก็บเกี่ยวข้าวคืออะไรคะ ข้อที่หนึ่ง เคียว ข้อที่สอง กรรไกร เอาละค่ะคำตอบก็คือเคียวค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ตอบถูกไหมคะ วันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ